Aviance One Super Serum เป็นเซรั่มหมายเลข1ยืนหนึ่งที่ทรงพลังในการกู้ผิวโทรมด้วยซูเปอร์สเต็มเซลล์จากพืชนั่นเองค่ะ เราเลือกใช้สเต็มเซลล์จากส่วนที่เป็นใบอ่อนของฝ้ายค่ะ สเต็มเซลล์ที่เข้มข้นพร้อมที่จะแบบเติบโตออกไปค่ะ อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล แล้วก็อีกหนึ่งนะคะเป็นสารสกัดจากส่วนยอดหรือปลายของแอสพารากัสขาวค่ะ เป็นแหล่งรวมของสเต็มเซลล์นะคะของแอสพารากัสที่เข้มข้นมาก อุดมไปด้วยสารซาโปนิน แล้วก็อีกหนึ่งเลยนะคะก็คือสารสกัดเป็นดอกไม้สีแดงนะคะแห่งเทือกเขาหิมะค่ะ มันเต็มไปด้วยสาร antioxidant ค่ะ ปกป้องตัวเอง การทดลองการวิจัยตรงนี้ค่ะทำในแลบปฏิบัติการใช้เซลล์ผิวเนี่ยค่ะ มาเพาะเลี้ยงนะเขาก็จะใส่นะคะพวกโลหะหนักเข้าไปค่ะ ผลทดสอบออกมาเซลล์ผิวค่ะ มันมีภาวะการอักเสบของเซลล์เกิดขึ้นพุ่งขึ้นในระดับสูงกันเลยทีเดียวนะคะ ทำการทดสอบเราใช้นะคะตัวเซลล์ผิวตัวนี้ค่ะ ใส่โลหะหนักเข้าไปเหมือนเดิม เราเพิ่มตัวสารสกัดก็คือสเต็มเซลล์จากฝ้ายเข้าไปค่ะ พบว่าการอักเสบนะคะลดลงสูงสุดค่ะคุณขา 40% เราไปต่ออีกหนึ่งผลทดสอบกันเลยค่ะ เป็นการทดสอบกับนะคะสารสกัดจากยอดแอสพารากัสขาวนะคะ ภาพแรกซ้ายสุดก็จะเป็นชั้นผิวที่แบบปกติค่ะนะคะไม่โดนแสงแดดไม่โดนรังสี UV สีผิวก็ปกติ ภาพที่2ถัดมาค่ะ ให้สัมผัสรังสี UV ค่ะ ต่อเนื่องกันนะประมาณ 4 วัน พบว่าสีผิวนี่เข้มขึ้น เราก็มาทำการทดสอบนะคะกับสารสกัดจากยอดแอสพารากัสขาวนะแล้วก็สัมผัสกับรังสี UV ต่อเนื่อง 4 วันค่ะ สีนะฮะสีผิวเนี่ยแทบไม่ต่างจากภาพแรกเลย ไปต่ออีกงานวิจัยนะฮะภาพแรกเนี่ยนะฮะถ้าเราสังเกตดูนะ อันนี้คือจะทดสอบในอาสาสมัครอายุ 45 ปีจำนวน 30 คนค่ะ ภาพแรกคือวีค0หมายความว่านะฮะเขาจะใช้แบบกล้องเครื่องมือพิเศษเนี่ยฮะตรวจวัดผิวค่ะส่องผิวออกมาปุ๊บเห็นปัญหาชัดมากเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็ให้ใช้นะฮะสารสกัดจากดอกคาเมเลียสีแดงค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะ4 สัปดาห์ค่ะ พบว่านะคะภาพผิวนะคะที่ขึ้นว่าวีค4ค่ะ จะสังเกตเนี่ยความแตกต่างที่ชัดเจนเลยคือ รูขุมขนเป็นไงฮะเล็กลงค่ะ สรุปก็คือสามารถลดเลือนริ้วรอย ผิวเรียบเนียนขึ้น 2.2 เท่า วนะอีกหนึ่งเลยก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือนะคะเราดูที่กราฟสีเทานะคะจะเห็นว่าตัวนี้คือยังไม่แบบได้ใส่สารสกัดจากดอกคาเมเลียสีแดงค่ะ ก็พบว่าระดับความชุ่มชื่นที่อยู่ภายในผิวนะเขาตรวจวัดด้วยเครื่องมือพิเศษเนี่ย คืออยู่ในระดับที่ไม่สูงอะค่ะ ต่อไปทดสอบเปรียบเทียบดูซิก็ให้ใช้สารสกัดนะคะจากดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือต่อเนื่องกันไปเลย 4 สัปดาห์ค่ะ พบว่าบูโอ้โห สุดยอดเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหมจะเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ 4.9 เท่าคูณอีกนิดนึงจะถึง 5 แล้วอะตัว aviance ONE ตัวที่เป็นซูเปอร์เซรั่มนะคะ หมายเลข 1นี่แหละค่ะ วันนี้จัดโปรค่ะ บอกเลยนะจำนวนจำกัดเลย ราคาพิเศษค่ะคุณขาเหลือเพียงแค่นะคะลดเพิ่ม 30% นะ 1,309 บาท เย้